พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกฤษขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube กฤษโพสต์ชาแนลแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากเลยทีเดียวครับสสพรรคก้าวไกล ก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นทุกวัน นะครับ เริ่มแรกเลยก็ เมาและขับ ก็ต้องประกาศลาออกอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่จริงผมว่าไม่ควรลาออกหรอก เสียดายนะครับกว่าจะได้เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ไม่เป็นไร สมัยหน้าก็อาจได้กลับมา แล้วก็มี เคยติดคุก แล้วก็มา ลงสมัคร พอเป็นข่าวมาก็ลาออก แต่ถึงไม่ลาออกก็จะต้องโดน ไล่ออกโดนปลดออกอยู่แล้วครับแล้วก็ต้องเสียเงินไม่รู้ กี่สิบล้านร้อยล้านในการจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่ที่ระยองเขต3แล้วก็มีเรื่องชกต่อยกันในผับ อันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะครับก็โดนหาเรื่อง ก็มีการสวนไปบ้างก็เท่านั้นเอง ก็มี กระแสรายวันเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าพรรคก้าวไกลก็โดนจับจ้อง โดนจ้องจับผิดอยู่ไม่เหมือนสสพรรคอื่นๆ ซึ่ง ทำไม ถึงมีข่าวเยอะ ก็เพราะว่าสสพรรคก้าวไกลมีเยอะไง มี151คนไงสสพรรคอื่นมีน้อยไงมีไม่เยอะ ครับ เป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว มันก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ แต่ครั้งล่าสุดนี้ก็เป็นข่าวขึ้นมาอีกแล้วสส บ้านผมนี่ครับพิษณุโลกครับ ท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งสสอ๋องครับ คุณปฏิพัฒน์สันติพาดา ซึ่ง ผมก็ถือว่า ท่านเป็นคนที่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดพิษณุโลกนะ มีคนพูดถึงพิษณุโลกเยอะแยะมากมายตั้งแต่ที่ จะ เป็นแคนดิเดตประธานสภาผู้แทนราษฎรซะด้วยซ้ำไป แล้วก็เกือบได้เป็นนะ แล้วก็ได้เป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง แล้วจริงๆกิริยามารยาทหลายต่อหลายครั้งนะ ของสสอ่องนะทำได้ดีมากๆอย่างเช่น มีคนมาร้องเรียน ที่สภาแล้วก็ต้องมีเวลามาร้องเรียนมายื่นหนังสือก็ต้องมีการพูด ถึงเรื่องราวที่มาร้องเรียนนะครับสสอองก็ ปรับใหม่ให้ปรับใหม่แล้ว ให้พูด และการทำหน้าที่บนบัลลังก์เรียกบัลลังก์ป่ะไม่รู้ ก็ทำหน้าที่ได้ดีและมีความอ่อนน้อมถ่อมตัว และเรื่องกฎบทกฎหมายเรื่องระเบียบข้อบังคับก็ไม่ได้เป็นรองใครเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นสัตวแพทย์นะครับเขาก็มีความเฉลียวฉลาดมีความทำความเข้าใจ กับเรื่องเราง่ายเพราะว่า ก็เป็นคนที่เรียนเก่งอ่ะ ก็สามารถ ศึกษาค้นคว้า และก็ได้เร็วความจำก็ดีครับ แต่ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่รู้ว่าสสอองนั้นตั้งใจ หรือว่าไม่ได้ตั้งใจ คือตั้งใจจะโฆษณาเบียร์อยู่แล้วล่ะ หรือไม่รู้ว่า มันผิดกฎหมาย หรือรู้ว่ามันผิดกฎหมายแต่ก็ตั้งใจ ที่จะทำนะครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ก็ปรากฏว่าสสอองก็ไปที่งานที่เซ็นทรัลนี่ครับตอนนี้ก็มีอยู่งานครัวคุณต๋อยเนี่ยเป็นต้นเรื่อง ต้องโทษ คุณอะไรนะ <laughs> โทษคุณอะไรครัวคุณต๋อยคุณต๋อยอ่ะคุณต๋อยใต้ภพอ่ะ ดันมาจัดงานที่เซ็นทรัลเนี่ยก็มีออกร้านออกอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็มี ร้านเบียร์คราฟเบียร์เขาเรียกคราฟเบียร์ผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคือคราฟเบียร์ คราฟเบียร์คือเบียร์ เบียร์แล้วมันต้องคราฟไม่รู้ นะ ก็ปรากฏว่าเป็นของคนพิษณุโลก ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ มันถูกต้องตามกฎหมายยังไม่รู้หรือมันสามารถผลิตได้ หรือยังก็ไม่รู้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ตามเรื่องเลย ก็ตกลงก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายแหละถ้าเขาผลิตมาขายไม่ได้หรอกเอาว่างั้นเลยในความรู้สึกของผมนะ เสร็จปุ๊บก็ไปที่นี่ แล้วก็ โชว์เบียร์ เป็นเบียร์กระป๋องนะแล้วก็พูดถึงสรรพคุณแล้วก็ริน ใส่แก้วแล้วก็ลองชิม ก็คือจะโปรโมทเบียร์ของคนพิษณุโลกแหละครับ แล้วก็มีการพูดเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพิษณุโลกมีคราฟต์เบียร์ตัวแรกอย่างเป็นทางการแล้วครับเป็นของดีพิษณุโลกนอกจากกล้วยตากและหมี่ซั่วแล้ว นะครับ ก็ออกไป ตามเนี่ยตามที่เป็นข่าว ปรากฏว่า มันมีพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ควบคุมในการโฆษณาไว้นะครับ เจตนารมณ์ก็คือ ป้องกันไม่ให้มีการโฆษณามาตรา 32 ก็ระบุ ความสำคัญไว้2กรณีคือห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อประโยชน์ในทางการค้า คือการโฆษณาเสนอขายหรือส่งเสริมการขายกฎหมายห้ามและอีกกรณีคือห้ามแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พร้อมกับการมีข้อความหรือพฤติการที่เป็นการโอ้อวดสรรพคุณหรือชักจูงให้คนอื่นอยากจะดื่มแอลกอฮอล์ดังกล่าวจริงๆแล้วพรบควบคุม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขามาควบคุม2แบรนด์ดังเท่านั้นเอง แบรนด์สิงห์กับแบรนด์ช้างเนี่ยแหละครับเพราะว่าในประเทศไทยก็มีอยู่2แบรนด์นะครับ แบรนด์อื่นๆก็ไม่ได้เป็นคู่แข่งอะไรก็เขาควบคุม2แบรนด์นี้ เพื่อไม่ให้โฆษณาเขาก็เปลี่ยน เป็นไม่โฆษณา เบียร์แต่เป็นโลโก้ แล้วก็เป็นน้ำดื่มมั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยพอคนดูแล้วเขาก็รู้ว่าเป็นเบียร์โฆษณาเบียร์ว่างั้นเถอะ แต่ตอนหลังนี่ครับพอมี จะเปิด สุราเสรีขึ้นมา แล้วถ้ามันยังมี ให้โฆษณาไม่ให้โฆษณา นึกออกปะมันก็จะเป็นผลดีกับสองแบรนด์เนี่ยเพราะสองแบรนด์นี้ไม่ต้องโฆษณาอะไรมาก แล้วถ้ามีแบรนด์ใหม่ๆมา สุราเสรีเกิดขึ้นก็มีเยอะแยะมากมายก็ไม่สามารถโฆษณาได้ เอ้าแล้วใครจะไปรู้ว่ามันมีแบรนด์ตัวนี้มีแบรนด์ตัวนี้ขายอยู่ที่ไหนอะไร ก็เป็นผลดีตอนแรกก็บ่นกันนะผมเคยคุยกับผู้บริหารสิงห์นะ ก็บ่นทำอะไรก็ไม่ได้จะสนับสนุนก็ไม่ได้ไม่ให้ขายเบียร์ในที่สาธารณะไม่ให้นู่นนี่ไม่ได้ แต่ตอนนี้เขาคงจะเปลี่ยนความคิดแล้วว่าเฮ้ยแม่งดีว่ะไอ้พรบนี้ แล้วหลังจากเป็นข่าวมาสสอ๋องก็ พูดถึงกรณีนี้ครับ ว่า เป็นเรื่องปกติครับ ที่เมื่อนำเสนอเรื่องราวบางอย่างก็จะมีคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย หากเราย้อนไปดูกฎหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะมาตรา 32 ของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่อาจเข้าข่าย ห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็เพิ่งมาเมื่อปี 2551 ก่อนหน้านั้นก็มีโฆษณากันตามทีวีและสื่อต่างๆได้หมด 51 โอ้ยนานนะ10 กว่าปีเลยทีเดียว เมื่อเรารู้ว่าการทำสุราชุมชนหรือการทำคราฟต์เบียร์ ในท้องถิ่นเป็นสิ่งที่เพิ่มมูลค่ากับจังหวัดนั้นๆ ได้แต่เรากลับปิดกั้นการโฆษณาแล้วบอกว่าเรื่องนี้จะต้องนำมาสู่การติดคุกหรือโดนค่าปรับถึง 500,000 บาท ทำให้ผู้ผลิตไม่กล้าเลยที่จะโฆษณาซึ่งคำว่าโฆษณาไม่ใช่แค่เชิญชวนให้มาดื่มแค่จะบอกว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้าง ยังทำไม่ได้เลยต้องมีการซ่อน แง่กันไปหมด ทั้งที่จริงเวลาเราทำอาหารขายทำเครื่องดื่มขายคนทำก็ต้องสามารถบอกได้ว่าใช้วัตถุดิบอะไร คนแพ้กินตัวนี้ได้หรือไม่หรือแต่ละชนิดมีคุณสมบัติแตกต่างอย่างไรแล้วพอปิดกั้นการโฆษณาแล้วเพิ่มโทษให้หนักขนาดนี้ตรงนี้จึงไม่สามารถทำให้ผู้ประกอบการรายย่อมสามารถโฆษณาได้เลย นั่นเป็นความเห็นของสสอ๋อง นะครับ แล้วก็บอกว่าตรงกันข้ามเราก็เห็นโลโก้โฆษณาสุราเจ้าใหญ่ทั่วเมือง แต่ก็เลี่ยงบาลีไปเป็นขายน้ำโซดาขายน้ำแร่บ้างทั้งที่ประชาชนก็รู้ว่าขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสุราเจ้าใหญ่ ไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับงานกีฬามีการขายเครื่องดื่มภายในงานโดยที่ไม่มีอะไรผิด อันนั้นก็ถูกต้องจริงๆนะครับแต่ผมก็อยากจะบอกสสอ๋องนะครับแล้วก็บอกคนทั่วไปว่า ไอ้เบียร์ไอ้สองแบรนด์เนี่ยไม่ว่าช้างหรือสิงห์เนี่ย เวลาจัดงานเนี่ย ผมเป็นนักกิจกรรมผมเป็นนักจัดงาน ก็จะต้องไปขอสปอนเซอร์สองแบรนด์เนี่ยครับ เขาก็จะให้สมัยก่อนเขาให้เงินเลยนะ 30,000ให้เลยนะ แล้วแต่ก็ต้องขึ้นโลโก้โฆษณาเขาตอนหลังๆเขาไม่ให้ เลย ไม่ให้ เขานโยบายเขาไม่ให้เพราะว่าเขาไม่อยากเสียเงินเรื่องนี้เขาดูแล้วเขาไม่คุ้มอะไรเขา เพราะว่าไอ้เนี่ยมันเป็นสปอนเซอร์หลักอะ ที่เวลาคนจัดงานก็ต้องการเงินพวกนี้ผมว่า ถ้าเป็นแบรนด์เล็กๆอะแบบสุราเสรีสุราก้าวหน้าอะไรเงี้ยเราไปขอสปอนเซอร์เขาไม่ได้หรอกนะ เขาไม่มีให้หรอกใช่ปะ <coughs> ก็ต้องเป็นพวกเนี้ย มันก็เลย ก็จะควบคู่กับงานเนี่ย กับงานที่เราจะจัดเป็นงานออกร้านงานเปิดบูธอะไรก็ต้องมีพวกนี้นะครับ ตอนหลังๆเขาก็ปรับเป็นว่าเขาจะมีสปอนเซอร์ให้กับร้านเหล้า สมมุติว่าจะมีโปรโมชั่นจะมีช่วงนี้เขาจะเอาดนตรีไปให้ แต่ต้องสั่งเบียร์เขากี่ลังกี่ลังเขาก็จะมีเด็กเชียร์เบียร์ไปให้อะไรก็เป็นช่วยโปรโมทร้านไปทางอ้อม นึกออกมา แล้วก็ไม่คุ้มหรอกเขาขายเบียร์ไม่กี่ลัง พูดถึงกำไรในครั้งนั้นน่ะไม่คุ้มกับการที่จ้างนักดนตรีมีเครื่องเสียงแล้วเด็กเชียร์เบียร์ไม่คุ้มหรอกแต่เป็นการโปรโมทร้านด้วยแล้วโปรโมทเบียร์เขาด้วยแข่งกันระหว่างสองเจ้าไง แล้วบางทีก็มีเบียร์ตัวใหม่มาก็เอามาแทรกเข้าไป นะครับ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะ ก็โดนโจมตี นะครับตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็โจมตีพรรคก้าวไกลเป็นระยะระยะทั้งที่เดี๋ยวก็จะไปร่วมหัวร่วมโรงกันแล้วครับจะไปเป็นฝ่ายค้านด้วยกันแล้ว แล้วเผลอๆพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็จะเป็น ผู้นำฝ่ายค้านนะครับเพราะว่าถ้าพรรคก้าวไกลถ้าเกิดสสอ๋องนี่ไม่ลาออก จากรองประธานสภาก็ไม่สามารถ พรรคก้าวไกลก็ไม่สามารถเป็นผู้นำฝ่ายค้านได้ แต่ถ้าสสอ๋องลาออกจากรองประธานสภานะสสอ๋องก็อาจ จะได้รับเลือก จาก พรรคให้เป็นผู้นำฝ่ายค้านก็ได้นะเพราะว่า คุณพิธายังมีปัญหาคดีอยู่ นึกออกปะยังโดนแบบ ให้แม่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ อ้าวสสอ๋องอาจจะได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านนะผมว่าก็โอเคนะเว้ย ก็ไม่แตกต่างอะไรกันนะเว้ยระหว่างรองประธานสภาผู้แทนราษฎรกับผู้นำฝ่ายค้าน เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติ ของสสแต่ก็ตอนนี้ก็คือหล่อเลือกได้ แต่กรณีนี้ พรรคประชาธิปัตย์ก็โจมตีออกมาทยอยโจมตีถึงความเหมาะสมถึงความอะไรก็มีอย่างน้อย3คนนะที่ออกมา ก็พูดก็ให้ดูดีครับดูดีเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็เริ่มที่จะมีบทบาทแล้วแต่ผมว่าคนที่มาพูดนะ ผมอยากให้ พรรคประชาธิปัตย์ปั้นคนที่ออกมาแบบ พูดแล้วมันโดนไง อันนี้มาพูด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 ไม่โดนนะหนึ่งบุคลิกการนำเสนออะไรทำนั้นมันต้องมีเสน่ห์ไงใช่ไหมถ้าเอาแบบมาดามเดียเงี้ยออกมาพูดเนี่ยโอ้โหมันก็จะน่าฟัง ใช่ไหมต้องหาคนแบบนี้ ออกมามันต้องดู องค์ประกอบหลายๆองค์ประกอบ ไม่ใช่ว่าใจถึงอย่างเดียว พูดอย่างเดียวไม่ได้มันจะมีผลกับการที่จะรีแบรนด์พรรคประชาธิปัตย์นะครับ แล้วปรากฏว่าไปโจมตีพรรคก้าวไกลมันไม่ควรจะโจมตีครับตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ควรจะมาโจมตีพรรคเพื่อไทย นะเพราะว่าเตรียมตัวหรือว่ายังมีความฝัน ว่าอาจจะได้ร่วมรัฐบาล ก็ได้ หรือเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้ นะครับก็จี้ให้ประธานวันนอปลด ออกจากรองประธานมั่งประธานวันนอสามารถปลดได้เหรอ ปลดได้จริงๆเหรอ ปลดได้เขาได้รับเลือกตั้งจากสภานะ เขาไม่ได้รับเลือกแต่งตั้งจากประธานวันนอนะอันนี้ก็ย้อนแย้งเลยนะที่ไปจี้ว่ามีแต่ประธานวันนอ เชิญมาเรียกมาตักเตือน ดูด่าว่ากล่าวอันนี้ได้แต่ปลดไม่ได้นี่คนเสนอก็ประเดี๋ยวต้องมีองค์ความรู้บ้างไม่ได้เสนอแบบลอยๆ แล้วจะปลดได้หรือเปล่าแล้วมันยังไง มันมีสิทธิ์หรือเปล่ามันต้องดำเนินคดีการกฎหมาย จนกว่า หมดสภาพการเป็นสส หรือหยุดปฏิบัติหน้าที่ หรืออะไรก็ไม่รู้นะ หยุดปฏิบัติหน้าที่ยังเป็นรองประธานสภาได้เปล่า ต้องเลือกคนใหม่หรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะนี่ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น แล้วเรื่องนี้จริงๆแล้ว มันไม่ได้เรื่องใหญ่โตมโหฬารจริงๆนะ สำหรับความรู้สึกของผมนะ อาจจะผิดกฎหมายก็กฎหมายยังไงกฎหมายมีโทษจำไหมต้องติดคุกไหมหรือเสียค่าปรับอย่างเดียว ถ้าสิ่งแล้วมันก็ ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ จริงๆมันก็แค่โฆษณาเบียร์เหล้าอ่ะ มันต้องติดคุกหรือเปล่าอ่ะก็ต้องมาดูถ้าติดคุกก็ดำเนินคดีตามกฎหมายไปเดี๋ยวก็จะมีคนมาฟ้องเยอะแยะมากมาย พวกนักร้องทั้งหลายศรีสุวรรณสนธิยานเรืองไกร ก็ได้มีงานทำ แล้วก็ ร้องไปร้องนู่นนี่นั่นร้องไหนก็ไม่รู้นะ แล้วก็ มีการไปแจ้งความไหมไปจับไหมก็ต้องดูกันไป แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ทำกับข้าว กินไป ทำไปบ่นไปของท่านนายกสมัครสุนทรได้ยังโดนปลดได้เลยอะไรก็เกิดได้ในประเทศไทย อยู่ที่ผู้มีอำนาจ จะยอมหรือไม่ยอม ก็เท่านั้นเอง มันเหมือนกับว่า สั่งได้กัน ครับ เพราะเอาสิ่งที่ควรจะทำตอนนี้นะ ถ้าผมจะแนะนำสสอ๋องนะก็ออกมา ขอโทษแบบไม่ขอโทษก็แหละ ออกมาขอโทษว่าโอเคได้ทำ ผิดกฎหมาย มาตรานี้นี้นี่ก็ผิดกฎหมายไปแต่ก็ไม่ได้มีเจตนา ก็จริงๆแล้วส่วนผมเนี่ยผมก็พยายามจะทำ PR ให้กับสินค้าของพิษณุโลก ผมไม่ได้จะมา ทำ PR เรื่องเบียร์คราฟต์เบียร์อย่างเดียว ผมไปร้านอาหารไหน อร่อย ไปคาเฟ่ไหน ดูดีสวยงามผมก็ทำอยู่แล้วเวลาผมกลับมาพิษณุโลก เพราะผมก็ต้องไปกินข้าวอยู่แล้วไปกินข้าวผมก็ช่วยรีวิวร้านอาหารนั้น <coughs> ไปทำกิจกรรมก็รีวิวนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของสส ที่ควรจะทำเพื่อคนพิษณุโลก อะไรทำนองนี้ก็ขอโทษขอโพยไป แล้วก็ ลบคลิปทิ้งเพราะกฎหมายผมไม่รู้ ว่ามันต้องเสียค่าปรับเป็นยังไงเป็นวันหรือเปล่า ถ้าเกิดเสียค่าปรับเป็นวันใครจะลงโฆษณา เบียร์เหล้าเสียค่าปรับเป็นวันสมมติวันละ 50,000 บาท ถ้า5 วันก็ 250,000 หรือเปล่า เราก็รีบลบคลิปไป ขอโทษและลบคลิป ก็แค่นี้เอง ก็ไม่น่าจะมีอะไรร้ายแรงนะครับสสอ๋องไม่ได้ ไปฆ่าใครตายสสอ๋องไม่ได้ไปทำแชร์ลูกโซ่สสอ๋องไม่ได้ ไปทำเว็บพนันออนไลน์นะก็แค่โฆษณา เหล้าเบียร์ ก็เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถือว่า ก็นำเรื่องนี้ ไปแก้ไข ให้มันทันสมัยอ่ะ จะ ให้โฆษณาเหล้าเบียร์ได้หรือเปล่าหรือไงโอ้มันก็จะเป็นขั้นตอนเยอะแยะมากมาย กว่าจะแก้ไขกฎหมายแต่ละมาตรา ต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการต้องมีอะไรโอ้โหเป็นปี2 ปี3 ปีกว่าจะสำเร็จแล้วมันก็ดีจริงเหรอในการที่สามารถโฆษณาเหล้าเบียร์ได้มันเป็นการสั่งส่งเสริม ให้คนกินเหล้าคนกินเบียร์หรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวก็จะว่ากันอีกทีนึงนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนกับจะเข้าข้างสสอ๋องนะเหมือนกับจะเชียร์สสอ๋อง ครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่รู้จะทำไงว่ามีคนโจมตีสสอ๋องหลายต่อหลายคนโดยเฉพาะสื่อมวลชนที่ เกลียด ขี้หน้าพรรคก้าวไกลนะครับเขาก็จะทำอย่างนี้อันนี้ผมก็พูดตามเนื้อผ้าในความรู้สึกของผม จริงๆนะครับคือสสนะครับ มันก็เป็นคนธรรมดาเพราะว่าพรรคก้าวไกลเขาก็พยายามจะทำให้มีความรู้สึกว่าสสเป็นคนธรรมดาสสอองนะครับมาอยู่พิษณุโลกนะวันหยุดนะเขาก็จะใส่รองเท้าแตะรองเท้าแตะคือรองเท้าคีบนะ รองเท้าคีบใส่ขาสั้นใส่เสื้อยืด คอกลมก็เดินเล่น เดินไปเดินมาเดินเล่นซื้อของอ่ะไม่ได้มีมาดอะไรเหมือนกับสสเลย ไม่ได้ต้องทำตัวแบบโอ้โหแบบ ให้เดือดเลยแล้วก็สสก้าวไกลก็จะเป็นอย่างเงี้ย ใครเคยมีพฤติกรรมยังไงก็เป็นใครชอบไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ชอบไปร้องเพลงคาราโอเกะก็ยังดำเนินชีวิตได้ ตามปกติครับ มันก็โอเคนะถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็โอเค ก็เท่านั้นเองก็จะได้รู้ว่าสสก็ไม่ได้สูงส่งไปกว่าประชาชนประชาชนสูงส่งกว่าสสถ้าด้วยซ้ำไปแต่เวลาไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นคนที่มีวุฒิภาวะเป็นคนที่ มีวิธีการพูดวิธีการนำเสนอเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินนะครับ โอเคก็เป็นกำลังใจให้นะสสออง แล้วก็จะฝากสสพรรคก้าวไกลทุกคนด้วยเวลาขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไรก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ระวังหน่อยนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงสสไอนะซึ่งทำยันอะไรของเขาเนี่ยแบบไม่ การโคนหักหลังอะไรเงี้ยโอเคงั้นมันเป็นคอนเทนต์ที่ดีแต่บางทีมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะ อย่าเอาเรื่องเราเหล่านี้มาเป็นเรื่องล้อเล่นเรื่องสนุกเพราะว่ายันที่ครูบาอาจารย์ที่อาจารย์เขาออกให้เป็นยันที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่สำหรับที่ไอเขาออกให้ไม่ได้มีเข้าพิธีอะไรเลยเป็นยันที่ ตลกขบขัน ก็ต้องระวังหน่อยเรื่องความเชื่อ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้อง กริชโพสต์ชาแนล ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ มี artwork มี โปรดิวเซอร์มีผู้ที่หาข้อมูลข่าวสารให้ ก็ต้องใช้เงินใช้น้ำมันใช้โทรศัพท์นะครับก็ช่วย อุดหนุนสนับสนุนสินค้าผมหน่อยนะครับอันนี้เป็นน้ำหอมครับ น้ำหอมสายมูเตรูยี่ห้อมนตาราคา590 บาทครับ พระพุทธราชรุ่น666 ปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับ หนังสือเขียนใกล้เสร็จแล้วครับเมื่อคืนเขียนถึงตีหนึ่ง ชื่อว่าคาถาตำราพลิกชีวิต นะครับใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยววันที่29 สิงหาคมนี้จะ ประชาสัมพันธ์ อย่างเต็มรูปแบบเลย ทีเดียวท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปดูในช่องกริชโพสต์ชาแนลก็เข้าไปดูด้วยนะครับในช่อง YouTube แล้วกดติดตามด้วยกด แชร์ให้ด้วยครับกดกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน